ทำไมเขาชอบโยงกันว่าเอ้ยมีเรื่องกันหรือเปล่าทะเลาะกันหรือเปล่า
อ่า ก็คือเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วครับว่า เราอยากมีร้านเป็นของตัวเองเราอยากเติบโตอะไรเงี้ยครับใช่ตอนนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่ครับอยู่กลางเมืองเลย อ่า
น้องๆเนี่ยถามหาพี่แชมป์กันเยอะ
ครับผม
พี่โอ๊ตก็กับพี่แชมป์นี่ก็เรียกว่าตัวติดกันเลย
ใช่ครับ
พี่แชมป์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับเริ่มตอบแชทเองได้แล้วโทรคุยเองได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
เมื่อรู้ว่าสจเลือกพี่บีดเป็นตัวขี่แล้วพี่โอ๊ตคิดว่าเป็นยังไงบ้างภาระ
ก็จากที่ว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับก็ ผมเชื่อว่าเขาทำได้ครับใช่
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
ไอโยอยู่กับผมลุงเองนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยผมจะพามาตามคำของน้องๆเว้ย รู้เปล่า
น้องน้องคนไหน
น้องๆบอกว่าพี่โอ๊ตเปิดร้านแล้วทำไมลุงเอ็กซ์ไม่ได้ไปดูเลยทำไมยังไม่ได้ไปเอ้ยอันนั้นยังไม่ได้ไปร้านเลย
อ๋อ ที่เมืองพลใช่ไหม อ๋อ
<laughs> ไปแล้วนะฮะตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีโอกาสนะพายุเข้า
เออ
<laughs> พายุเข้าเราก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยม
แต่ถ้าฝนไม่ตก
โอ๊ตโอ๊ตเลย
เราก็ไม่มา
มา
เอามา
ก็เดี๋ยวพาไปชมนู่นร้านอยู่ตรงนู้นนู่น ฝั่งตรงข้ามนะ ไปดูกันว่าพี่โอ๊ตย้ายมาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ไปอัปเดตความคืบหน้าหน่อยไป let's go ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของพี่โอ๊ตโอ๊ตกันเรียบร้อยแล้ว
ครับสวัสดีครับ
นะก็ น้องๆบอกว่าโหหลาย EP หลายเดือนมากแล้วที่ไม่ได้ทำคลิปด้วยกันเพราะว่า
ครับผม
ลุงก็ยุ่งโรงงานพี่โอ๊ตก็เรื่องร้าน
เรื่องร้านมัวแต่วุ่นๆเรื่องร้านเรื่องอะไรเงี้ยครับทำรถ
ครับ แต่ว่าพวกเองไม่ต้องโฟกัสที่ ห่อหมกลุงนะ <laughs>
<laughs> เราอยู่แล้วโฟกัส
ตลาดมึงก็แบบว่า
หลบให้แล้วหลบให้แล้วไม่เห็นแล้วคราวนี้
มึง นี่ฝากบอกถึงไอ้พวกเด็กกระโปรงด้วยนะคือทำคลิปมาให้ดูมึงก็มาดูแต่สิ่งที่แบบ สร้างสรรค์เหลือเกินนะ
เฮ้ยคราวหน้าผู้หญิงมาดีกว่าผู้หญิง
ฮะ เข้าไปนะโอ้โห แหม
อ๋อหมกลุง
พี่พิตตี้มา
มันก็เล็งแต่ห่อหมกลุงอย่างเดียวเลยห่อหมกหรือมันหมี่
<laughs>
นะวันนี้ก็ มาคุยกับพี่โอ๊ตดีกว่าอัปเดตกันก่อน
ครับผม
อย่างแรกเลยเป็นยังไงอะไรยังไงเล่าให้น้องๆฟังหน่อยก่อนดีกว่า
ตอนนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่ครับอยู่กลางเมืองเลย อ่าโซนอยู่กลางเมืองเลย
อยู่ตรงโซนอะไรยังไงแบบไหนบอกหน่อยเถอะ
ก็คืออยู่เส้นกลางเมืองเลยครับ
ครับ
ถ้าวิ่งตรงมาจากโต้รุ่งก็จะคือจะเจอโรงเรียนสวนสนุก ครับอยู่ตรงแยกสวนสนุกเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็ สังเกตง่ายๆอยู่ใกล้ๆสี่แยกไฟแดงเลย
ใช่ครับ
เลี้ยวปุ๊บเจอเลย
เจอเลย
วันนี้นี่ได้เลิกเปิดร้านหรือยังที่เรากำลังเห็นน่ะได้เลิกเปิดไปเรียบร้อย
ได้เลิกเปิดร้านได้เลิก เปิดเรียบร้อยแล้วครับ
วันเปิดไปเมื่อวันที่อะไร
เปิดไปได้2 วันแล้วครับ
2 วันแล้ววันนี้ลุงก็มาเป็นวันที่2ใช่ไหม
ใช่ครับ วันที่ 3ครับ
วันที่ 3ขออำนวยอวยพรให้โอ๊ตโอ๊ตก่อนแล้วกันให้มีลูกค้าให้มี
<laughs> ครับ ครับขอบคุณครับ
เพื่อนมีมิตรที่ดีนะครับแล้วก็น้องๆที่แบบว่าเป็น FC พี่โอ๊ตสจหรือลุงก็ คือต้องบอกก่อนเลยว่าการทำร้านเนี่ยบางที คือถ้าเราไปกระจุกกันอยู่ที่เดียวหมดเลย
ใช่
เนาะมันก็ยังไงมันก็ไม่ทันเพราะรถมันเยอะนะครับฉะนั้นก็
มันก็จะ <laughs> ใช่ครับ
เราก็มีหลายๆที่ไว้ดูแลน้องๆ
ใช่ครับผม
ใครที่เป็น FC เราก็มาอุดหนุนสนับสนุนเนี่ยนะ
ได้ครับ
ให้พูดกับ FC ก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปเล่ากันต่อ
ก็ฝากร้านด้วยครับรับทำทุกอย่างครับจัดสภาพ ทำเครื่องรับทำหมดครับรถเดิมรถแต่งก็รับทำครับ
ก็จาก location นี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลร้านสจมากไม่ได้อยู่ไกลโรงกลึงมาก
ไม่ได้อยู่ไกลเลยครับใช่ ใช่ครับ
ก็เรียกว่าวิ่งไปมาหาสู่กันสะดวก
ใช่ครับ
นะครับ สวัสดีครับวันนี้ลุงเอ็กซ์มีของมาแนะนำสำหรับชาวเวฟ125ที่อยากอัปเกรดระบบเบรกให้ขึ้นไปอีกขั้น SFX C d 220 ตัวนี้ไม่ธรรมดาผลิตจากวัสดุ SUS 410 แข็งแกร่งทนความร้อนได้สูงปรี๊ดขับขี่มันแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเบรกเฟรดผ่านการทดสอบที่ MTEC ศูนย์วัสดุแห่งประเทศไทยรับรองคุณภาพมาตรฐานระดับโลกจานใบในก็ใช้วัสดุ SUS 410 รูเยอะๆแบบนี้นี่แหละการระบายความร้อนแบบขั้นเทพเบรกหนักๆก็หายห่วงหมุดพิเศษแข็งแรงทนทานเบรกได้นุ่มนวลมั่นใจทุกสถานการณ์จานเบรกน้ำหนักเบาช่วยให้การขับขี่คล่องตัวขึ้นจานเบรก SFX ลุงว่าคุ้มค่าเบรกดีเบรกนุ่มเบรกมั่นใจ ใครที่กำลังมองหาจานเบรกที่เทพอย่าลืมไปลองกันดูนะครับ ทำไมถึงเลือกทำเลตรงนี้
ผมมองว่ามันอยู่ ใจกลางเมืองแล้วก็ โซนนี้ก็ไม่ค่อยมีร้านทำรถด้วยครับ ใช่
ก็เรียกว่า
เพราะว่าโซนอื่นก็อาจจะเต็มพวกก็อาจจะอยู่กันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ๆก็อาจจะมีร้านอยู่แล้วเราก็เลือกอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ไกลจากโรงกลึงสจมากแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่มีช่าง
ใช่ครับ
อื่นๆ
ใช่
ดูแลอยู่ แล้ว ตอนนี้นี่แปลนร้านนี่จะทำอะไรยังไงบ้าง
ก็ ค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าก็เพิ่งมาอยู่ด้วยยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ
ครับ บางคนถามเฮ้ยพี่โอ๊ตขายเครื่องไม้เครื่องมือหมดแล้ว
ใช่ครับขายเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับ ใช่ครับแล้วก็ขายลูกรักไปด้วย
แต่ว่า ขายลูกรักหมายถึงรถคันน้ำเงินเหรอ
รถ ใช่ครับขายไปด้วยครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ครับก็พอดีปรึกษากับบอสแล้วครับลูกพี่ใหญ่ เขาก็บอกว่าให้ขายเอาตังค์มาตั้งทุนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้ให้ทำ
อ๋อ เฮ้ย
ก็อาจ
แง้มมาหน่อยได้ไหม
จะขึ้นขั้นใหม่ใหญ่กว่าเดิมอะไรอย่างนี้ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เว็บเราก็ไปไกลกันมาก
ไปไกลแล้วครับ
แสดงว่าไอ้ที่เรามีอยู่มันอาจจะเล็กไปสำหรับปีนี้
ใช่มันเริ่มจะเล็กแล้วครับ
ปีก่อนมันอาจจะดูใหญ่แต่ปีนี้มันก็เล็กแล้วเรียบร้อย
<laughs> เล็กแล้วครับเล็กเล็กมากเลยครับตอนนี้
แล้วอย่างตอนเนี้ยถ้าแบบงานที่รับได้ในหน้าร้านเนี่ย
ก็ยังเป็นอันนี้ก็ยังเป็นพวกทำเครื่องครับแล้วก็มีจัดสภาพครับ
อ๋อจัดสภาพก็ คือโดยส่วนใหญ่โอ๊ตก็ทำได้อยู่แล้ว
ทำได้อยู่แล้วครับ
อย่างของงานเครื่องบางคนจะถามว่าไม่มีเครื่องมือแล้วทำได้หรือเปล่าก็จริงๆก็อยู่ห่างจากร้านสจเท่าไหร่ลงกึ่ง
ไม่
ไม่น่าจะเกิน 5โล
ถึงใช่ไม่ถึง2 โลด้วยครับผมว่า
ไม่ถึง2โล
ใช่
นะครับก็เรียกว่าจะใช้เครื่องมืออะไร
ก็
ก็ไป
วิ่งเข้าใช่ครับวิ่งเข้าไปได้เลย
เขาก็ยังดูแล support กันอยู่แล้ว
ใช่
ทีนี้แบบบางคนชอบถามแหละเมื่อก่อนเนี้ยบางทีไม่ได้ทำคลิปหรือทำร้าน ทำไมเขาชอบโยงกันว่าเอ้ยมีเรื่องกันหรือเปล่าทะเลาะกันหรือเปล่า
อ่า ก็คือเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วครับว่า เราอยากมีร้านเป็นของตัวเองเราอยากเติบโตอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็เมื่อก่อนเราไปเปิดร้านอยู่ที่เมืองพล
ครับ
ลูกพี่ก็บอกว่าร้านไกลไป เวลาจะเรียกใช้หรือจะทำอะไรหรือจะแบบว่าให้ช่วยหยิบจับนู่นหยิบจับนี่ก็มันไกลไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็เลยอยากให้มาเปิดโซนในเมืองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บวกกับมาได้จังหวะตรงนี้พอดีครับ
ก็เรียกว่าได้ location ที่
ใช่ครับ
เหมาะสม
ลูกพี่ใช่ครับลูกพี่ก็เลยแนะนำแบบว่าให้เอาเลยให้ทำตรงนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
ใกล้ เขาก็บอกแล้วว่า
ใช่ครับ
เขาได้มาดูแล้วใช่ไหม
น่าจะผ่านๆมั่งครับ
อ๋อแต่เขารู้อยู่แล้วว่าซอกซอยไหนนี่นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ถ้าในขอนแก่นนี่เขาก็ต้องโนหนึ่งอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
พอบอกตำแหน่งปุ๊บเขารู้แล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ยตรงนั้นได้อะไรเงี้ย แล้วอย่างตอนนี้ที่น้องๆแบบจะถามอีกเยอะเลยอาจจะต้องขออนุญาตให้พี่โอ๊ตตอบแทนก่อนเพราะว่าน้องๆเนี่ยถามหาพี่แชมป์กันเยอะ
ครับผม
พี่โอ๊ตก็กับพี่แชมป์นี่ก็เรียกว่าตัวติดกันเลย
ใช่ครับ
นะก็ตอบแทนพี่แชมป์ก่อนแล้วกันเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้มีเวลาไปหาพี่แชมป์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับเริ่ม เริ่มตอบแชทเองได้แล้วโทรคุยเองได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
เพราะหลายๆคนจะเห็นความเคลื่อนไหวใน Facebook ส่วนตัวของพี่แชมป์
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็เรียกว่าอย่างที่พี่โอ๊ตบอกก็โพสต์ได้แล้ว
ถามว่าตอนแรกที่เราไม่ได้โพสต์ไปเลยหรือว่าเราไม่ได้เปิดเผยอะไรไปเลยก็คือเรายังให้เกียรติทางครอบครัวน้องแชมป์อยู่อะไรเงี้ยครับใช่ครับก็เลยยัง
มันก็คือทางแม่เขาขอด้วย
ใช่ใช่ทางแม่เขาขอด้วย
อย่างบางคนที่ถามว่าทำไมลุงไม่ไปเยี่ยมพี่แชมป์เลยหรืออะไรเลยเงี้ยคือตอนนั้นเนี่ยมันยังมีในเรื่องของ
ใช่
ภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ใช่ครับ
ซึ่งทางครอบครัวเขาก็ขอว่าอย่าเพิ
ขอ ใช่ครับ
่งไปเยี่ยมเพราะมันอาจจะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนอื่นๆได้
ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกตัวแล้ว
รู้สึกตัวแล้วครับ
ตอบแชทได้แล้ว
ตอบแชทได้แล้วครับ
แล้ว
เริ่มตอบสนองได้ปกติหมดแล้วครับยังครับยัง
ขี่รถ ยัง นะยังน้องๆก็ถามว่าเมื่อไหร่พี่แชมป์กลับมาทำคลิปขี่รถ
ครับ แต่จะเหมือนจะมีอยู่คนนึงนะครับที่แบบผ่าตัดเสร็จปุ๊บกระโดดนอนขี่รถเลยมันจะมีอยู่คนนึง
<laughs> อันนั้นก็เรียกว่าเกินคน
<laughs> ใช่ครับอันนั้นเกินคนได้ข่าวว่าช่างบอมบอกว่าเขาใส่หัวกะโหลกหมา
หมอใส่หมอหยิบผิดเนี่ยเหรอ
<laughs> หมอหยิบผิดแล้ว
หมอหยิบผิดก็คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมกัน
น่าจะได้ไปเยี่ยมเร็วๆนี้ครับ
เพราะว่าสจก็มีไปเยี่ยมแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่คือปกติอะผมไปบ่อยครับแต่ไม่ได้ทำคลิป
อย่างพี่โอ๊ตนี่ต้องบอกว่าบ่อยสุดแหละ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องทำคลิปบางที น้องๆเข้าใจนะ FC แบบว่าแต่อยาก
ใช่ ก็คงคิดถึงใช่ครับ
คิดถึง อยากเห็นพี่แชมป์หรืออะไรเงี้ยแต่คือเราก็อยากให้น้องๆจดจำพี่แชมป์
ครับผม
ในแบบที่เป็นแบบที่น้องๆเคยเห็นกันก่อนแต่เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเนี่ย
ใช่ เขากลับมาแน่นอนครับ
กลับมาแน่นอนแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งลุงเองหรือสจเนี่ยคือเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับช่องก็เดี๋ยวยังไงก็ กลับมาช่วยกันทำได้อยู่แล้วนะช่องเนี้ย
กลับมาทำใช่ครับ
ช่วยกันทำเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็ดันขึ้นมาเองได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่พอขาดน้องๆ FC ทุกคนไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
นะสองเรื่องแล้ว
ครับผม
มีเรื่องอะไรอีกอาที่แบบว่าเรายังไม่ได้คุยกับน้องๆปลายปีนี้เป็นยังไงลูกพี่เรา
<laughs>
งานใหญ่ปีนี้ก็นี่คือการย้ายร้านเข้ามาจากเมืองพลมาอยู่ขอนแก่นนี่ก็
ครับ
อีกหนึ่งวัตถุประสงค์เลยที่ต้องเกิดขึ้นแน่คือการร่วมมือในการ
ครับ ทำรถ
ช่วยพัฒนารถ
ใช่ครับ
ตลอโอเพ่น
ใช่ครับ
ตอนนี้หลายๆคนก็ถามเยอะเมื่ออาทิตย์ก่อน <laughs> ก็ได้ถ่ายไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์จริงแบบ
<laughs>
1% ของรถ
1% ของรถยังอยู่ในคอมอยู่
<laughs> ไม่ใช่ดิ 1% ที่เป็นโครง
อ๋อ
อีก90 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในคอม
อยู่ในคอม
<laughs> หลายๆคนก็เอ๊ะทำไมทีมงานใจเย็นกันเหลือเกิน
อืม
ก็ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดเยอะจริงๆใช่
ใช่ครับแล้วก็ยังเป็นความลับอยู่ อ่ายังเป็นความลับที่ยังไม่อยากเปิดเผยอยู่ตอนนี้ครับ
เพราะว่าอย่างพี่โอ๊ตถามว่าทำหน้าที่อะไรในทีมงาน
อ่า
แน่นอนมีหน้าที่อยู่แล้ว
มีหน้าที่อยู่แล้วครับ
ก็คือ ในเรื่องของการช่วยดูเรื่องของการตัว body
<laughs> ใช่ครับผม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยง
มือน้ำมือน้ำมือน้ำ
ไง
<laughs> ใช่ครับมือน้ำ
กับพี่บีดซึ่งหลายๆคนก็บอกว่ารอคลิปว่าทำไมตกลงว่าเป็นพี่บีดขี่แล้วยังไม่ไปสัมภาษณ์พี่บีด
อ่า
กูยังไม่ว่าง <laughs> เขาก็ยังไม่ว่างเหมือนกัน
ใช่เขาก็ยังไม่ว่างเหมือนกันครับต่างคนต่างยังไม่ว่างครับช่วงนี้ครับ
แต่ทำให้แน่นอน เมื่อรู้ว่าสจเรียกพี่บีดเป็นตัวขี่แล้วพี่โอ๊ตคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็จากที่ว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับก็
ภาระ
ผมเชื่อว่าเขาทำได้ครับใช่เชื่อว่าเขาทำได้แล้วก็แต่ก็ต้องดูองค์ประกอบรวมๆครับใช่
เป็นภาระเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เพราะว่า
ใช่ครับ
ในส่วนสจเองลุงเองก็จะไปเรื่องของตัวบอกเครื่อง
ก็ถือว่าเป็น
body
ก็ถือว่าปีนี้ก็ใหญ่ไปอีก step ใช่ครับอีก step เลย
อีก step หนึ่ง แต่ว่าน่าจะเป็น step ที่โตสุดแล้วนะตอนนี้นะ
ใช่ใช่ครับ เพราะมันวิ่ง1,000 เมตรเนี่ยครับใช่ครับ
แล้วสำหรับเรื่องของการวางแผนในการฝึกซ้อม
ครับผม
ดูแลเรื่องของการขับขี่ให้กับ บีด
ครับผม
มีการวางแผนมีการคุยกันยังไงบ้างไหมฮะ
ก็เราก็ต้องดู body รถเครื่องยนต์ก่อนแล้วก็ ถ้าพร้อมในจุดนี้ก็คือจะเริ่มซ้อมเลยครับ น่าจะเริ่มซ้อมพี่บีดได้เลยใช่ครับ
เคยมีแอบถามพี่บีดไหมว่าความรู้สึกตอนที่สจ บอกว่าเลือกพี่บีดเป็นคนขี่แล้วพี่โอ๊ตเป็น
มือน้ำเหรอครับอ๋อ
ผู้ดูแลมือน้ำ
ก็ยัง ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะครับเพราะเราก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วก็เชื่อใจกันอยู่แล้วครับ ใช่ครับแต่ก็อยากให้เขาเริ่มซ้อมรถได้แล้วอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยก็ body อื่นก่อนก็ได้คันอื่นก่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
เอา66ชัก5เอาอะไรเงี้ยนะไปวิ่งแบบว่าจะได้อย่างทีมช่างบอมรังสิตเขาก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำรถให้ทางโบ๊ทนาได้ไปขี่ซ้อมขี่อะไรลดความตึงเครียด
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็เห็นเขาก็เริ่มซ้อมกันแล้วใช่ครับ
ถ้าน้องๆอยากดูการฝึกซ้อมก็พิมพ์มาเชียร์หน่อยแล้วกันเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยเพราะว่า
ครับ
ทั้งงานทั้งภาระย้ายลงย้ายร้านด้วยแล้วก็ทำเครื่องยนต์ด้วยก็เรียกว่าตึงเลย
ใช่ครับ ก็คือรอบนี้คือทุ่มทุนเลยทุ่มทุนเลยก็คือย้ายเข้ามาในเมืองแล้วก็ลูกพี่ก็เบิกเครื่องใหม่มาทำเลยอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
มา ก็เรียกว่า
ทุ่มทุนสร้าง
ทุ่มทุนสร้างแล้วโปรเจกต์นี้
ใช่ครับ โปรเจกต์นี้
มาถึงอันนี้ดีกว่าไหนๆมาหาพี่โอ๊ตแล้วก็ต้องถามหน่อยนะเลือกโปรเจกต์ตลอโอเพน
ครับผม
เลือกมาสัก4ทีมในดวงใจพี่โอ๊ตหน่อยดีกว่า
ก็
แล้วก็ ดูซิว่าน้องๆที่ดูอยู่เขาเลือกตรงกับพี่โอ๊ตไหมเขาเลือกทีมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้
ครับผม ในความรู้สึกผมก็น่าจะเป็น ช่างเฮงสุพรรณก่อน
อ่ะวัยรุ่นไปเหลือง
วัยรุ่นป้ายเหลืองก่อนแล้วก็มังกรปากน้ำโพช่างพัดนครสวรรค์
ช่างว่าอัศวินสีส้มนี่
ใช่ครับอัศวินสีส้มแล้วก็จะเป็น ขาดไม่ได้เลย
ครับ
สจนัมเบอร์วัน
เฮ้ยลูกพี่ด้วยอันนี้เอาลูกพี่มาด้วยนะ
ใช่ครับ ลูกพี่ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็น่าจะเป็น บังเซะครับ
บังเซะ
ใช่ครับ
นี่ก็เขียวเหนียวซับ
ใช่เขียวเนี่ย
อย่างช่างเฮงเลือกเนี่ยเพราะว่าอะไรเอาอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะน้องๆถ้าน้องๆคิดเห็นเนี่ยพิมพ์มา
ผมมอง ครับ ผมมองว่าทุกทีมอ่ะทุกทีมเขาต้องเตรียมความพร้อมกันอยู่แล้ว แต่จะมีช่วง รายละเอียดรถอะไรเงี้ยครับผมมองว่าช่างเฮงก็เก็บรายละเอียดรถได้ดีเหมือนกันใช่ครับแล้วก็ช่างพัดก็
ครับ ช่างวัด
นิ่งเงียบซุ่มเงียบ นะครับ
ตอนนี้เนี่ยคนอื่นยังมีโพสแข้งโพสโคงโพสนู่นนี่นั่นนะ
ใช่ครับ ครับ
ช่างพัดนี่ยังไม่เห็นเมตาน็อตสักตัวเลย
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ตัวเลขสำคัญเสมอคนนี้
ใช่ คนนี้เขาเก็บมันดีจริงแล้วก็อีกคนนึงก็สจนัมเบอร์วันคนนี้ก็คือ ตัวเลขของเขาจริงๆ
ครับ
ครับคนนี้ก็คือ
แล้วก็ รายละเอียดของสิ่งที่เราวางแผนทำเนี่ยโอ๊ตรู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำร่วมกันด้วย
ใช่ครับ คนนี้นี่ก็คือแบบว่า สุดเล่นสุดทำสุดทำจริงครับ นะผมชอบตรงนี้
เนี่ย
ชอบความพยายามของเขา
ขอขั้นนิดนึงแล้วกันเพราะเผื่อบางทีมีน้องๆถามแล้วก็ยังไม่ได้ถามโอ๊ตนึกขึ้นได้ก็ต้องตั้งคำถามเลย
ครับผม
เพราะว่านานๆเจอด้วยและนานๆถ่าย
ใช่ครับ
ตั้งแต่ อยู่กับพี่สจ ปีก่อนนู้น
ครับผม
จนถึงตอนนี้ <laughs> จนมาถึงตอนนี้พี่เขาเล่นมาถึง
จนออกมาเปิดร้านเอง
หรือเขาทำมาจนถึงตอนนี้
ครับผม
โอ๊ตว่ามันเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของเรา
เขาเป็นคนที่ หัวไวพัฒนาไวแล้วก็ทำจริงจังครับทำไม่หยุดด้วยจะพังจะอะไรก็คำพูดจะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่เขาก็ยังทำของเขาไปเรื่อย แล้วเป็นคนที่พัฒนาไวก้าวมาได้ไวครับ
ครับ
ใช่ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองครับ
มาต่อด้วยคนสุดท้ายช่างเซมองเทพ
ช่างเซฟมองเทพ
ที่เลือกไว้
อันนี้ก็ขยันซ้อมครับ แล้วก็ เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว ในสรรพคุณของเขา ใช่ครับ
มาเรียกว่าเป็น4ทีมในดวงใจแล้วกันที่เลือกไว้นะที่พี่โอ๊ตเลือกก็ถ้าน้องๆมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันว่าคุณเลือกใครเพราะอะไรยังไงนะแล้วก็สำหรับคนที่ถามอันนี้ขอพูดในวิดีโอนิดนึง
ครับ ใช่ครับ
ให้ไปถ่ายพี่เต้บ้านสวนนะครับ
<laughs> โอ้อยู่คนละฟาก
<laughs> เยอะมากเยอะมาก
อยู่คนละฟากเลยครับก็
อยู่
น้องๆก็ต้องใจเย็นนิดนึง
ใจเย็นนิดนึงแล้วก็คือต้องเข้าใจด้วยในเรื่องของเวลา
ใช่ครับ
ของทางทีมแต่ละทีมด้วยอย่างทางช่างพัดเนี่ยเราก็มีโทรมีคุยมีดีลกันไว้แต่ว่า
อ่า ใช่ครับ
เขาก็ต้องเตรียมในเรื่องของเวลาของเขาด้วยอย่างพี่เต้ที่น้องๆอยากดูนะก็มีติดต่อไปนะเต้บายเอ็มพาย
ใช่ <laughs> คนละเต้ครับคนละเต้
เพราะว่าทางเต้บ้านสวนเนี่ยเขายังอยู่ในเรื่องของ
อ๋อ
การเตรียมตัวแล้วก็ระยะเวลาแต่บอกน้องๆได้เลยนะครับจะพยายามทำให้ครบทั้ง16ทีมก่อนถึงวันแข่งอย่างแน่นอนนะครับก็ใจเย็นๆนิดนึงบางทีก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมคนนั้นมาก่อนคนนี้มาก่อนนะอย่างบางทีอย่างสจเนี่ย
ครับ ครับผม อ่า
เป็นทีมเรียกว่า official กันเลยดีกว่านะ
ใช่ครับ
ก็ยังอยู่ทีมลำดับ7และลำดับ8ที่ได้ถ่ายนะ
<laughs> ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งช่างเซมองเทพ
ใช่ครับโอ้ย
ถ้าบ้านที่กรุงเทพนี่ห่างกัน3 โล นะนี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ
<laughs> ยังไม่ได้ถ่ายครับ
ก็ต้องเข้าใจเรื่องของเวลาของทีมแล้วก็ของเราด้วยนะฮะก็พยายามจะทำให้เต็มที่นะครับก็วันนี้นะก็ได้พาน้องๆมาเยี่ยมร้านพี่โอ๊ตแล้วก็ได้คุยอัปเดตนะครับแล้วก็
ใช่ครับ อ่า
มีอะไรที่ยังไม่ได้ถามหรือยังไม่ได้คุยอีกนะทั้งพี่โอ๊ตพี่แชมป์หรือ น้องๆคนอื่นนะในกลุ่มของเราก็ตามก็พิมพ์มาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมอีกหนึ่งโปรเจกต์ของพี่โอ๊ตแล้วกันรถ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ที่เป็นรถซิ่งในร้านนะใน
ใช่ครับ
EP ต่อไปถ้าใครอยากดูผลงานพี่โอ๊ตก็ติดตามชมได้ใน EP ต่อไปครับไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.